เกษตรต้อมครับ วันนี้เอา กระถางปูน อันนี้ผมตั้งชื่อว่ากระถางปูนไข่มังกรแล้วกันนะ หน้าตามันคล้ายๆไข่มังกรใน นิยายแฟนตาซีนะ ก็เป็นรูปทรงกลม ทำจาก ลูกโป่ง ผมซ้อนลูกโป่ง2ชั้นนะ เพราะว่า สังเกตว่าปูนเนี่ยมันกัดลูกโป่งแตก ผมทำไปแล้ว 4-5 ที แล้วมันก็มีบาง 4 ทีมั้งที่แตก เหลืออีกทีเดียวที่ไม่แตก อันนี้ก็แตกนะ แต่โชคดีที่มัน ไม่แตกทั้งหมด ก็เลยรอดมาได้ เวลาใช้ลูกโป่งซ้อนกัน2ใบเนี่ย ไอ้ที่เครื่องปั๊มมือครับ เอาไม่อยู่ ต้องใช้ปั๊มลมเลย ปั๊มลมของผมใช้ปั๊มลมอัด ลูกบอลเลย เพื่อให้มันได้ทรงเนาะ จากนั้นก็เอาสกอตเทปติดฐานตรงนี้ กับลูกโป่ง แล้วก็ ใช้เศษผ้า เป็นเส้นๆ แปะลงไปครับ ก็แปะให้เกือบทั่วทั้งหมด จากนั้นก็ ให้มันแห้ง เอาเศษผ้าคลุกกับน้ำปูนนะ ให้มันทั่วแล้วก็แปะแปะแปะลงไป ให้มันแห้งเสร็จปุ๊บก็เอาน้ำปูนมาเคลือบอีกชั้นหนึ่งด้านนอก จากนั้นก็ ปล่อยลมลูกบอลออก ลูกโป่งอะครับ แล้วก็ เอาน้ำปูนมาเทใส่ข้างใน แล้วก็กลิ้ง กลิ้งให้ ทั่วๆ เอามือปัดๆให้มันทั่วๆ เขาจะได้มีความหนามากขึ้นนะ ไอตัว ผ้านี่มันจะมีส่วนให้ทำให้มันแข็งแรง ตัวนี้นี่กะว่าจะเอาไปทำเป็น กระถางไม้น้ำนะ ใส่ให้มันสวยๆข้างในเนี้ย ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาอะไรมาลอยดี แต่ก่อนจะไปใช้นี่ต้องรอให้มันแห้งก่อนนะ แห้งให้มันสนิท แล้วก็แช่น้ำกันปูนกัดต้นไม้ด้วย ประมาณนั้นครับ สวยมากเลยนะเนี่ย ดูให้ดู ฮะ สวย สวยจริงๆ ผมชอบมากเลยทรงเนี่ย เห็นปะ พอมันแห้งแล้วมันจะเป็นสีขาวๆแบบนี้ใช่ไหม อันนี้มันคือมันเปื้อนอยู่ เดี๋ยว อีกสัก คืนสองคืนนะครับ มันก็จะเป็นสีขาวแบบนี้หมดเลย ก็คล้ายๆกับไอ้ตัวนู้นนะ ตัวนู้นก็เป็นสีเทาๆแบบเนี้ย แต่นี่จะไม่ใส่สีอะไรเลย แล้วก็ใส่ต้นไม้ลงไปครับ เพื่อความสวยงาม มันจะได้มีสีเขียวตัดกับสีเทานะ สวยดี สวัสดีครับ